สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญนี้ครับท่าน หายากมากๆเลยครับท่าน กว่าจะเจอได้นี่เล่นเอาท้อทีเดียวครับท่านแต่จำเป็นก็ต้องหาครับเพราะยังไงผมคิดว่าสักวันนึงก็ต้องเจอครับถ้าเหรียญยังอยู่ในระบบยังมีอยู่ครับท่าน แต่บอกตรงเลยแล้วว่าเหรียญปีพศนี้ตอนนี้แทบจะไม่มีให้หาเก็บแล้วนะครับท่านถ้าคิดจะหาเก็บจริงๆก็ยากมากครับ มีทางเดียวคือไปซื้อจาก นักสะสมมือระดับบิ๊กๆครับหรือว่ามือระดับมือโปรเลยครับท่านที่เขาอยู่ในวงการมามายี่สิบสามสิบปีประมาณนั้นแหละครับท่าน แต่ เรามาดูครับว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่าน และเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันอันดับที่ หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ จำนวนการผลิตและเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่และก็ผลิตเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน คิวโปนิกเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน ลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านสวยงามกันนะครับ บรมรูปแล้วก็สีทอง สีทองอยู่ด้านในนะครับสีเงินอยู่ด้านนอกสีทองอยู่ด้านในนะครับนี่ดูสิครับสองสีนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านรู้สึกจะเงาเกินไปครับนี่ทั้งๆที่ยังไม่ทำทางการล้างเลยนะครับเนี่ยเงาเกินไปเกินไปครับมองไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับนี่แบบนี้ครับสุดยอดจริงครับท่านแบบนี้หายากมากนะครับ ไม่ธรรมดาเลยครับแบบนี้ครับกว่าจะหาเจอได้นี่เล่นเอาท้อแล้วท้ออีกสำหรับผมครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับโอ้โหครับขอบเฟืองเหรียญนี้สุดยอดครับท่านไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับคมชัดเจ๋วมาก และไม่มีการรอยบุบรอยบี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับท่านไม่มีครับมีตามขอบตามขอบตามเหลี่ยมแค่นั้นนะครับท่านแต่ตรงกลางไม่มีเลยครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ นี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรบิวครับเย็นอักษรบิวไว้นี่ครับ สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาทางนี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับเนี่ย ผู้พิการทางสายตานะครับ สำหรับอักษรเบลนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับท่านสองห้าห้าสามนะครับนี่ครับเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เจ็ดซะด้วยนะครับเนี่ยสองห้าห้าสามนี่อันดับที่เจ็ดนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัด อรุณ พระปางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ย สวยงามนะครับโดยเฉพาะจุดเจดีย์ตัวนี้ครับมีรอยนูนขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่ครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับสังเกตดูแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นวิล้นแหล่อยู่มา ตรงนี้ครับประมาณนี้นะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น สามพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ น้อยมากครับแค่ล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับท่าน ท่านคิดว่าท่านจะหาเจอง่ายหรือเปล่าครับเนี่ยผมคิดว่ายากมากเลยนะครับเพราะแค่ล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เยอะ อะไรมากมายเลยครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ สี่ร้อย บาทนะครับท่าน สี่ร้อยบาทเลยนะครับจากสามร้อยห้าสิบขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเป็นสี่ร้อยบาทไปแล้วครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าสามนี้นะครับท่าน สี่ร้อยบาทไม่ธรรมดาครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี เนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ หกสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ